มาเล่นน้ำด้วยกันไม่ได้นัดกันนะคะมาเจอกันพอดีเลยค่ะวันนี้เป็นความบังเอิญของเราค่ะ น้องมาอาบน้ำนะคะ สามสาวมาเจอกันค่ะ ไม่มีใครอยากขึ้นจากน้ำเลยค่ะ บานเย็นก็เล่นอย่างสบายใจ แม่มะลิก็ท้องป่องเลยค่ะตอนนี้ น้องเปิ้ลก็เล่นอย่างสบายใจค่ะกับพ่อควาน เด็กๆก็มาเล่นน้ำด้วยค่ะวันนี้ เด็กๆก็เห็นช้างก็อยากมาเล่นน้ำด้วยเห็นช้างเล่นน้ำเด็กๆก็อยากมาเล่นด้วยค่ะ อากาศร้อนค่ะทั้งคนทั้งช้างค่ะตอนนี้ ร้อนไปหมดเลยนะคะมาเล่นแม่น้ำชีกันค่ะ เล่นพ่นน้ำกันใหญ่เลยค่ะ ทั้งสาวเปิ้ลทางบานเย็นแล้วก็ทางแม่มะลิค่ะ เล่นน้ำใหญ่เลยสาวเปิ้ลก็ไม่อยากจะขึ้นจากน้ำเลยค่ะ ได้เล่นน้ำแล้วก็ติดใจกัน สามสาวนะคะสามสาวหมู่บ้านช้างค่ะมาเล่นน้ำกันค่ะตอนนี้ อากาศร้อนมากค่ะ สามสาวก็เลยมาเล่นน้ำด้วยกันแบบไม่ได้นัดหมายเลยค่ะ ไปเล่นเลยลงไปเล่นเลยไปลงไปเล่นเลย เออเล่นเลยเล่นเลย ไอบิจี้ไอดิ้งนะเฮ้ย เล่นเลยเล่นเลย เด็กๆก็ร้อนค่ะช้างก็ร้อนค่ะ อย่ากระโดดอย่ากระโดด เด็กๆก็เล่นน้ำค่ะช้างก็เล่นน้ำด้วยกันนะคะตอนนี้ สามสาวมาเจอกันค่ะ แม่มะลิทางบานเย็นแล้วก็น้องเปิ้ลสาวสวยของเรานะคะ เล่นน้ำเพราะอากาศร้อนมากค่ะตอนนี้ สามสาวมาเล่นน้ำเด็กๆก็ร้อนค่ะเด็กๆก็มาเล่นน้ำด้วย เล่นน้ำกันอย่างสบายใจเลยค่ะตอนนี้ อากาศร้อนค่ะทุกคนอยากเล่นน้ำไม่ว่าจะเป็นคนเป็นช้างนะคะ ร้อนเหมือนกันค่ะอากาศร้อนมากค่ะตอนนี้ โอ้โหสาวเปิ้ลของเราพอได้เล่นแล้วก็เอาใหญ่เลย เด็กๆก็ร้อนนะคะเด็กๆก็เล่นน้ำกัน ช้างเล่นเด็กก็เล่นด้วยกันค่ะ สามสาวนะคะ เล่นน้ำไม่อยากจะขึ้นจากน้ำเลยค่ะได้เล่นน้ำแล้ว
แป๊บเดียวเอง ดูเรา
เด็กๆก็ร้อนนะคะเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานค่ะ ไม่อยากขึ้นจากน้ำช้างก็ไม่อยากจะขึ้นจากน้ำเหมือนกันค่ะสาวเปิ้ลของเรา สาวเปิ้ลก็เล่นน้ำ แม่มะลิบานเย็นเล่นน้ำกันใหญ่เลยค่ะ โอ้โหพ่นน้ำกัน เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะสามสาวของเราวันนี้ เรามาเล่นแม่น้ำชีกันนะคะวันนี้ตอนบ่าย 2แดดร้อนๆค่ะตอนนี้ โอ้โหสวยงามมากแม่เปิ้ล น้องเปิ้ลของเราค่ะน้องเปิ้ลอยู่ซ้ายสุดนะคะ น้องบานเย็นอยู่กลางแม่มะลิอยู่ขวาสุดนะคะ สามสาวของเรานะคะ เด็กๆก็ร้อนเหมือนกันค่ะอยากเล่นน้ำด้วยกับช้าง ช้างของเราน่ารักค่ะไม่ทำร้ายเด็กๆนะคะช้างน่ารักค่ะ สามสาวของเราน่ารักมากค่ะไม่มีทำร้ายเด็กๆนะคะ อยู่กับเด็กๆทุกวันค่ะ
เราก็เป็นช้างหนึ่งเฮ้ยเราคือช้าง ไอ้อย่างนี้ นั่นคือจำเรา
เด็กๆก็น่ารักนะคะช้างก็น่ารักค่ะ สามสาวของเรานะคะเล่นน้ำไม่อยากจะขึ้นจากน้ำเลยค่ะวันนี้ เล่นน้ำกันอย่างสบายใจเลยค่ะ พ่อควานก็ขัดเนื้อขัดตัวให้นะคะวันนี้แม่เปิ้ลของเรานะคะ น้องเปิ้ลสาวสวยของเราค่ะ น้องเปิ้ลน้องบานเย็นแล้วก็แม่มะลิช้างท้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพังเปิ้ลนะคะ YouTube ของเรานะคะพังเปิ้ลพิมพ์เข้าไปคำว่าพังเปิ้ลก็จะเห็นกิจกรรมต่างๆของพังเปิ้ลนะคะ วันนี้พังเปิ้ลมาเล่นน้ำกับแม่มะลิแล้วก็บานเย็นค่ะสามสาวของเรานะคะ เด็กๆก็ร้อนมาเล่นน้ำคลายร้อนกันค่ะ พ่อควานก็ได้เล่นน้ำเย็นสบายไปด้วยกันเลยค่ะ สนุกสนานกันมากเลยค่ะตอนนี้ ทั้งเด็กๆทั้งช้างนะคะเล่นน้ำลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันทั่วหน้าเลย